สนับสนุนโดย ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
หนังสือเกิดขึ้นมายังไง
คือผมเนี่ยติดตามคุณโหน่งอดทนมาสักพักละ
คุณนงอ๋อเหรอเหรอ
ผมเป็นแฟนคลับของโหน่งอเดนะครับ
ครับเป็นคอลัมนิสต์ในรายการนี้ด้วยครับ
ใช่ครับใช่ผมเป็นแฟนคลับเขานะครับทุกครั้งงานสัปดาห์หนังสือผมจะชอบไปยืนมองเขา
ครับ ครับ อืม
เหมือนเหมือนเด็กแฟนคลับหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างหลังแล้วจะเป็นผู้ชายใส่เสื้อคอกลมสีดำใส่แว่นกันแดดอยู่ตลอดเวลา
ครับ
แล้วจะโยกเก้าอี้แล้วก็เซ็น
อยากรู้ไหมทำไมเขาทำงั้น
เอออยากทราบนะครับ
เขานึกว่าเขาหล่อครับ
โอเคครับ
เขานึกว่าทำงั้นแล้วเขาหล่อครับ
โอเคงั้นผม
เชื่อผมครับผมรู้จักเขาดีเนาะน้องชายผมเองครับ
เขาก็หล่อนะครับ
ครับผมเขาก็หล่อแบบของเขาครับ
เขาก็หล่อครับเขาชอบพูดประโยคนึงครับเขาบอกว่าขอให้มีความสุขกับการอ่านหนังสือนะครับ
ว่า อืม
ขอให้มีความสุขกับการอ่านหนังสือนะครับผมเป็นเด็กที่ไม่ได้ซื้อหนังสือของเขา
ครับ
แต่ผมไปยืนอยู่ใกล้ๆเขาเพื่อรอฟังประโยคนี้ว่าขอให้มีความสุขกับการอ่านนะครับผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาดูยิ้มแย้มจังกับการเซ็นหนังสือแบบสิบ ยี่สิบ สามสิบถึงร้อยคนขนาดนั้นจน
แสดงทั้งนั้นแหละ
เอาแสดง
<laughs>
เหมือนทำลายความเชื่อเลย
ไม่ไม่ไม่เขาเป็นอย่างนั้นเขาเป็นคนอย่างนั้นจริงๆ
เดี๋ยวแล้วก็วันนึงไปเจอคุณโหน่งคุณโหน่งบอกเราชื่อฌอห์ณ จินดาโชติหรือเปล่าผมก็ตกใจอ๋อรู้จักผมเหรอฮะบอกรู้จักสิรู้จักอย่างอย่างดี
อืม
เราทำให้นึกถึงพี่ตอนเด็กๆเด็กที่คิดแปลกมีมุมมองใหม่ๆแล้วก็กล้าแสดงออก
อืม
เขาบอกว่าเขาตบไหล่
นี่มันหลอกชมตัวเองนะน่ะเนี่ยมันพูดถึงแกแต่มันชมตัวมันเองนะน่ะ
เหมือนเป็นกระจกสะท้อนครับเขาก็บอกว่าถ้าเมื่อไหร่อยากจะเป็นนักเขียนให้มานะ
ครับผมครับผม นี่
อ่าผมก็หันไปบอกผู้จัดการของผมชื่อคุณเบิ้ล
ครับ
บอกผมอยากเป็นนักเขียนนะแต่ผมเด็กไป
อืม
และผมเป็นใครก็ไม่รู้
อืม
เป็นเด็กที่ยังไม่ดีพร้อมแล้วก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรสักอย่าง
อืม
ผมก็ไม่มีความมั่นใจนะครับผ่านไปล่วงเลยจนผลบวชนะครับแล้วก็เป็นพระเหมือนชีวิตมันกลมกล่อมเหมือนกาแฟที่เคี่ยวมาดีแล้วครับมันมันมันกำลังกลมกล่อมดีเขาเจ้าอาวาสบอกผมว่า
ครับ นี่ผมชอบตอนคุณพูดอะไรแล้วแฟนคลับฮือฮาฮือฮา
เขาร้อนหรือเปล่า
ไม่
ครับ
ผมเคยสัมภาษณ์พี่เบิร์ตคล้ายๆอย่างนี้เลยนะ
เอออย่างเงี้ย
ลองลองหยิบน้ำที่มีเสียงกรี๊ดไหมลองหยิบน้ำดื่มลองหยิบมา
เอาได้ครับได้ครับผม อ๋อ
ใช่ใช่ละใช่
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับก็
เอาต่อ
ได้ครับก็
มันกลมมันกลม
มันกลมกล่อม
จากการบวชมันทำให้ได้รู้เรื่องราวต่างๆลงตัวมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
ได้เวลาทำหนังสือละ
ได้เลยเพราะเจ้าอาวาสบอกเลยว่าอยากทำอะไรรีบทำ
ครับ
เราไม่รู้ว่าเราจะตายวันตายพรุ่งเมื่อไหร่
อืม
ตราบใดที่คุณยังมีเจตนาดีและอยากจะทำดีทำไปเถอะ
ครับ
ผมสึกปุ๊บไปไปเหมือนเด็กที่อยากจะเป็นศิลปินอยากจะเป็นนักร้องอยากจะเป็นอะไรที่ตัวเองใฝ่ฝันถือกระดาษ
อ่าอ่า อ่า
เอ สี่ สิบกว่าแผ่นมีฟิวเจอร์บอร์ดเล็กๆไป
ไป present เหรอ
present เขาก็นั่งอยู่ตรงเก้าอี้ไม้ผมก็ยกมือไหว้สวัสดีครับสวัสดีครับอะไรเงี้ยเขาบอกว่าน้องมาทำอะไรครับผมบอกผมมา present หนังสือครับถามตรงๆเลยจะได้ไม่เสียเวลาทำไมพี่ต้องซื้อหนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มนี้ดียังไง
อืม
ผมบอกว่าตอบด้วยความสัตย์จริงนะครับ พี่เคยเห็นศิลปินดาราหรือคนที่ทำอาชีพเหมือนผมเนี่ยออกมาเล่าเรื่องคนอื่นบ้างหรือเปล่า หนังสือเล่มหนึ่งมักจะผูกการเล่าเรื่องตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทั้งเล่ม
ของเขา
ของเขาวิธีการนำเสนอแบบนั้น
ครับ
ซึ่งไม่ผิดแต่ของผมเนี่ยผมได้ไปคลุกคลีกับคนมาเยอะเพราะผมชอบฟังคนเขาเล่า
ผมเล่าเรื่องรอบๆอื่นๆ
ใช่ผมเล่าเรื่องรอบคนอื่นผมเล่าความดีของเขาที่มีอยู่จริงสัมผัสได้มีข้อมูลอ้างอิงเพื่อให้คนมาอ่านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคนแบบนี้ยังมีอยู่นะเว้ยคุณสู้สู้และยังคุณสู้ได้อีก
อื
เนี่ยแหละคือหนังสือของผม
ม อืม
เขาก็บอกว่า
พี่หน่งทำไงฮะโยกตัวอีกทีอืมอื
ยกตัวเอง เขาบอกว่า
ม อืม
โอเค ผมซื้อ
อ่า
อะไรเงี้ย
นั่นคือที่มา
นั่นคือที่มา
ของเล่มนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
Present Perfect
ใช่ครับ
มียังคะ อ่าเอาไปคืนซะนะ
<laughs>
เอาไปอ่านซะนะเออ
ครับ
รู้สึกยังไงหลังจากที่มันออกไปเป็นงานแล้วมี feedback อะไรยังไงบ้าง
วันที่ลงพิมพ์มันพิมพ์ปริ้นพรูฟหน้าปกออกมา
อ่าแบบเวลาเราเห็นมันไหลออกมา
โอ้โห น้ำตาปริ่มเลยครับมันแบบยืนมองแบบ
ฮะ น้ำตาไหลเลยจะขายออกเปล่าวะ
กลัวกลัว
พิมพ์มาทำไมเยอะแยะเนี่ย
กลัวกลัวเหมือนกันแต่ผมจำได้ว่าผมม้วนพรูฟนั้น
ครับ
ขับรถกลับไปที่บ้าน
ครับ
เอาให้แม่คนแรกเลย
อ่า
แล้วก็ บอกเขาว่าแบบเนี่ย เราทำได้อะไรเงี้ย
ฮะ
ขายได้ไม่ได้ไม่รู้
ครับ
แต่แบบ สิ่งที่เขาผลิตผลผมมาเนี่ย
ครับ
มันคือเล่มนี้อะไรเงี้ย
อืมนี่คุณอินจริงนะเนี่ยขนาดนี้ยังอินเลยอะ
ใช่ อินอิน
ใช่ไหม
อินครับ
มันเป็นความภูมิใจอะนะ
ครับ
คนอื่นอ่านแล้วจะได้อะไรบางอย่างอย่างที่คุณตั้งใจไว้
ครับ
ตัวคุณผลิตหนังสือจากงานชิ้นนี้คุณได้อะไร
ผมได้รู้จักคำนี้มากขึ้นนั่นคือการเป็นผู้ให้
อธิบายมา
คำว่าให้มันสั้นนะฮะ ให้ ที่ดีที่สุดคือให้โดยไม่มีข้อแม้ ให้ โดยที่ไม่รู้ว่าเป้าหมายมันจะไปอยู่ที่ไหน ให้โดยที่ไม่รู้ว่าเขาจะปฏิเสธหรือเปล่า แต่ขึ้นชื่อว่าให้แล้วเนี่ย มันดีแน่นอน
นี่คือฝั่งที่เริ่มต้นมาจากคุณพ่ออยากให้ลูกอ่านหนังสือ
ครับ
ยอดเยี่ยม
ขอบคุณครับ
เล่าเรื่องคุณแม่บ้าง อ่ะ คุณแม่ฝึกอะไรจอนมาบ้างชอนตั้งแต่เด็ก ขอโทษ
<laughs>
เรียกผิดแค่นี้ก็ไม่ได้
คุณแม่ผมเป็น single mom นะครับ ก็คือเป็นผู้หญิงคนเดียว
ครับ คุณแม่เลี้ยงลูกคนเดียวเพราะคุณพ่อไปอยู่อีกที่หนึ่งครับ
ใช่ครับ ใช่ครับโดยที่มีคนคอยประคบประหงมเราคือคุณพลอย
ครับ
ฉะนั้นวิธีการเลี้ยงของเขาเนี่ยค่อนข้างต้องต้อง tough คือแข็งแรงมากแล้วก็มีวิธีการที่ต้องรวบรัดตัดตอนให้ไว
ครับ อืม
ทุกงานที่เขาสอนหรือว่าให้ผมทำเนี่ยล้วนแต่มีคิดมาแล้วแต่ค่อนข้างจะสวนทางกับสิ่งที่ผมต้องการ อย่างยกตัวอย่างง่ายๆตอนเด็กๆเนี่ยเด็กวัยรุ่นทุกคนจะได้ไปเรียนว่ายน้ำกับเพื่อน
อือฮึ
นะครับ แม่ครับอยากไปเรียนว่ายน้ำแม่บอกว่าใช่เหรออยากเรียนจริงหรือเปล่าหรืออยากตามกระแสหรือว่าอยากไปกับเพื่อนก็เลยพาผมไปสระว่ายน้ำแถวแฮปปี้แลนด์
อ่า
แล้วก็จับผมโยนลงสระทันที
อ้าว
ผมก็ว่ายน้ำไม่เป็น
เออ
ผมแทบจะจมนะครับแต่สุดท้ายแล้วสัญชาตญาณบอกว่าเฮ้ยต้องเอาตัวรอดนะ
ครับ
ต้องตะเกียกตะกายให้ได้
ครับ
คุณแม่ก็เลยเอายื่นมือมาแล้วบอกป่ะพรุ่งนี้ไปสมัครเรียนกัน
อ
ก็คือื
ม
พิสูจน์แล้วว่าคุณพยายามคุณพยายามก่อนฉันถึงช่วยนะครับตั้งแต่วิธีการสอนอะไรแบบนั้นมาตลอดคุณพลอยเองก็สอนให้ผมเป็นลูกผู้ชายเตะบอลว่ายน้ำสอนผมปั่นจักรยานเขาสอนผม
อืม เออ
เฮ้ยล้มไม่ต้องกลัวนะลุกขึ้นมาอะไรเงี้ยเขาจะทำหน้าที่แทนคุณพ่อได้ค่อนข้างจะครบถ้วน
คือทั้งแม่ทั้งพี่สาวทำตัวเป็นคุณพ่อให้ทั้งคู่
ใช่ใช่ต่อเติมส่วนที่ขาดให้
โอเค ฮะ
ฉะนั้นเมื่อเวลาสมควรตอนอายุประมาณสิบสามนะครับ
ครับ
ก็เกิดโปรเจกต์ สามหมื่น บาทขึ้นมา โปรเจกต์ สามหมื่น บาททุกคนจะงงว่าโปรเจกต์อะไรโปรเจกต์ทุนการศึกษาหรือเปล่า
คืออะไร คุณอายุสิบสามนี่ชั้นประมาณ
ประมาณป หกนะครับ
ป หกโอเคโปรเจกต์สามหมื่นบาทเล่ามาเลย
ประมาณปหกมหนึ่ง คุณแม่บอกว่าเออแม่จะให้ไปอเมริกานะ ผมดีใจมาก
เอาละเว้ยเหมือนเด็กไปซัมเมอร์โอ้โห
โอ้เพราะ
เที่ยวกันเพลิน
คือได้อวดเพื่อนแน่นอน
ครับ
แม่บอกว่าอยากจะไปไหนก็ไปนะครับแต่ให้เงินแค่สามหมื่นเราก็เหวอไปมันสามหมื่น สามเดือน
จะไปอยู่ยังไงอ่ะ
นั่นนะครับนั่นคือคำถามที่ผมถามคุณแม่ว่าแล้วผมจะอยู่ไงเขาบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้เงินกลับมาเยอะกว่าเดิมนั่นคือแปลว่าลูกต้องทำงาน ผมก็
โอ้โห
เหวอครับว่าเราไปอยู่ยังไงไปอยู่คนเดียวครับ
แล้วไปอยู่กับใคร ไม่มีคนรู้จักไม่มีอะไร
คุณแม่ให้ญาติที่อยู่คนละรัฐคอยดูอยู่ห่างๆถ้าเกิดอะไรขึ้นมาให้เข้าไปช่วยแต่เขาบอกว่าห้ามห้ามเข้ามา
โอ้โหแม่คุณแปลวิชานี้มาจากไหนอะเซาหลินเหรอหรืออะไร
คุณแม่ผม
ไม่มัน
เหมือนเสียคุณตาคุณยายตั้งแต่อายุประมาณสิบเจ็ดนะครับ
อ๋อท่านเลย
ฉะนั้น ท่านเลย
อยากให้ทุกคนแข็งแรงไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่คุณต้องอยู่รอดได้ด้วยตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
คือ ผม เพิ่งมาได้คำตอบไม่นานว่าคุณแม่บอกว่าถ้าลูกอยู่ที่นี่ทำงานเหมือนเด็กคนอื่น
เออ
เกิด ผิดพลาดอะไรนิดเดียวเนี่ยปู่ย่าตายาย
ลุงป้าน้าอา
บาง จะเข้ามาโอ้ลูกเอ้ยอะไรเงี้ย
เออเออ
ลูกจะไม่รู้จักคุณค่าของชีวิตลูกจะไม่รู้จักความสำเร็จถ้าลูกไม่รู้จักความว่าลำบาก นะครับผมก็เลยแบบอ๋อเข้าใจละเขาก็ไป ผมก็เลยส่งผมที่ดอนเมือง
คุณไปด้วยความรู้สึกยังไง
กลัวครับ
นะเด็กอายุสิบสามป หก
ใช่ครับ
ไปคนเดียวอยู่คนเดียว
ไปคนเดียวครับ อยู่คนเดียวครับ
มีหาที่พักไว้ให้แล้วหรือต้องไปหาเองอีก
ต้องไปหาเองครับ
โอ้โห
ผมไปถึงสนามบินที่ จอร์เจียครับ ไปประโยคแรกถามเลยว่าไทยทาวน์อยู่ที่ไหน
หวังพึ่งคนไทยก่อน
หาความคนไทยก่อนโหยทุกคืนผมร้องไห้ทุกวันนะครับ
อ่ะ
ว่าทำไมผมต้องมาทำอะไรด้วยเนี่ยนะฮะ
นั่นดิ
ใช่ครับผมทำงานหนักมากพี่ดูวันหนึ่งก็
ไม่ได้เที่ยวเลยนะที่ไปนี่คืออย่าไปพูดว่าไปเที่ยว
ไม่ได้เที่ยวเลย อย่ารู้ว่าไปเที่ยว
อย่าพูดว่าไปซัมเมอร์
อย่าพูดว่าไปซัมเมอร์
เหมือนแรงงานไปหางานทำเลย
ใช่ครับคนต่างด้าวที่มาอยู่ที่เนี่ยผมทำมาไม่ต่างกับเขา
เออ
ผมวันหนึ่งรับสี่งานผมตื่นตั้งแต่
เริ่มจากลองเล่ากิจวัตรแบบให้ฟังหน่อยสิว่าคุณอยู่ยังไง
ตื่นตีห้าครึ่งครับ
ตื่นตีห้าอ่ะ
ออกออกจากห้องไม่เกินหกโมง
ครับ
นะครับออกเสร็จปุ๊บปั่นจักรยานไปส่งหนังสือพิมพ์
ครับ
นะครับภายในเวลาหนึ่งชั่วโมง
อืม
หลังจากนั้นไปรับขวดผลิตภัณฑ์น้ำดื่ม
อ่า
นะครับ
น้ำอัดลม
น้ำอัดลมนะครับ จากจากโรงงานแล้วก็ส่งตามเขตภายในเวลาสองชั่วโมงโดยการใช้ปั่นจักรยาน
อ่า
นะครับหลังจากนั้นกลับไปที่ร้านครับ
ส่งหนังสือพิมพ์ส่งหน้าอารมณ์
ครับ
แล้ว
กลับไปที่ร้านบับบ้ากัมครับเป็นร้านอาหารฝรั่งที่เกี่ยวกับกุ้ง
ครับ
ผมต้องไปตกกุ้งก่อนแล้วก็เอามาผัดนะครับ
เฮ้ยร้านของนั่นเปล่า
ในเรื่อง Forrest Gump นะครับ
เออ Forrest Gump ป่ะ
มันเป็นร้านที่มีอยู่จริงด้วยครับ
อ๋อมีอยู่จริงใช่ไหมอ่า
ใช่ครับใช่ใช่แล้วเราเสร็จจากนั้นปุ๊บนะครับก็ มาขัดห้องน้ำครับ
อ่า
ขัด คือห้องน้ำฝรั่งสกปรกมาก
อ่าฮะ
เขา เขาไม่ค่อยคลีน สิ่งหนึ่งที่ผมได้รับบทเรียนจากการขัดห้องน้ำก็คือบางครั้งเนี่ย เรา ไม่ได้ทำความผิด เราไม่ได้ทำมันสกปรก
เออ
มูลนั้นไม่ใช่ของเรา
เออ
<laughs> แต่
เราไปเราไปเขาจะได้เห็นภาพ
เออ
เผื่อช่วงนี้เขากินอะไรอยู่หน้าเออ
มูลนั้นมันไม่ใช่ของเรา
เออ
แต่บางครั้งเราต้องเลือกที่จะเสียสละตักมันออกไปเพื่อความสุขสบายของคนอื่นบ้าง
อืม
นั่นคือหน้าที่ของผม
มันเป็นการอดทนต่อภารกิจเลยนะสำหรับเด็กอายุ สิบสาม สิบสี่
ใช่หนักมากครับ มันจะ
แล้วร้องไห้ไหมตอนนั้น
ร้องคือผม
ร้องไห้หนักมาก
หนักมาก แฮชแท็กร้องไห้หนักมาก <laughs> คือ ผมต้องใส่ถุงมือพลาสติกเออแล้วก็แบบเออ
เออ ทำไมต้องมาขี้ใส่ตรงนี้ เออ
ใช่ใช่แบบ
เออ
แย่แย่แย่แล้วแบบเสร็จปุ๊บต้องรีบคลีนตัวเองเพื่อกลับไปร้านวิดีโอบล็อกบัสเตอร์
เออ ไปเป็นพนักงาน
กอเทป
โอ้โห
เนี่ยเสร็จสี่ทุ่มแล้วก็วงจรชีวิตเริ่ม
จ็อบที่สี่
ใช่ใช่ครับ
เสร็จสี่ทุ่มรีบนอนเพราะตีห้าเอาอีกแล้ว
ต้องเอาอีกแล้วครับ
เจ็ดวันมีวันหยุดกี่วัน
ผมทำงานหกวันครึ่งครับ อีกครึ่งหนึ่งคือผมลาไปสวนสาธารณะ ใช่
ที่ไปทั้งหมดเนี่ยช่วงที่ได้พักผ่อนหย่อนใจ เหมือนมาเที่ยวอเมริกาคือสวนสาธารณะครึ่งวัน
ใช่ กับวันสุดท้ายครับวันสุดท้ายที่ที่ผมไปขอทำงานที่ดิสนีย์แลนด์ โดยการใส่ชุดมาสคอตเป็น
ดิสนีย์แลนด์เหรอ
ใช่ครับ
ได้เป็นตัวอะไร
โดนัลด์ดักครับแล้วมันยากมากพี่ดูการที่เราต้อง
ครับ
acting เป็น
ต้องฝึกด้วย
ต้องฝึกต้องฝึกต้องเจอเด็กแล้วแบบ
ทุกตัวมีบุก
อะไรอย่างเงี้ยผมต้อง friendly ตลอดซึ่งตัดภาพเข้ามาในหน้าผมนี่คือแทบจะร้องไห้แล้วเพราะมันร้อนแล้วถอดหัวไม่ได้แล้วเด็กต่อแถวขอลายเซ็นเราด้วยโดนัลด์ดักต้องเซ็นลายเซ็นนะครับ
ก็เด็กเขาชอบอ่ะ
เออเพื่อแลกกับการได้เที่ยวดิสนีย์แลนด์แบบ unlimited
หนึ่งวัน
unlimit หนึ่งวันเต็มๆ
อ่าก็โอเคเอาเอาน่ะทั้งหมดมาจากน้ำพักน้ำแรงจริงๆแม้แต่จะเที่ยวสวนสนุกได้เที่ยวครั้งเดียววันเดียว
เพื่อวันนี้นะ ใช่ วันเดียวครับ
ระหว่างทางเก้าสิบวันนั้นคุณได้โทรกลับมาพร่ำบ่นกับแม่ผมขอกลับบ้านหรืออะไรยังไงไหมครับ
เคยโทรครั้งหนึ่งครับเพราะว่า
เปลืองเงิน
คุณแม่ตัดสายตลอดเลยครับ
โอ้โห แม่คุณเป็นทหารพรานมาก่อน
<laughs>
ฝึกยังกับโอ้โห อีกนิดเดียวให้ไปรบแล้วนะเนี่ย
ว่าคุณแม่บอกว่าถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยเครื่องบินไม่ตกอย่าโทรมา
โอเคส่วนสำคัญละ มาถึงวันนี้ย้อนกลับไปเราได้อะไร ไปบวชเป็นยังไง พอครองผ้าเหลือง
ผมร้องไห้ทุกวันเลยครับเนี่ยผมต้องนั่งปิกอัพร้อนๆก็ถือตาลปัตร ไปกิจนิมนต์นะครับชีวิตนี้ผมว่า มันยากที่จะได้เจอเมื่อคุณรู้จักตัวคุณคุณดีคุณก็จะรู้ว่าใจของคุณต้องการอะไร